ทั้งปกครองทั้งอำเภอทั้งจังหวัดจังซี่ครับ เพิ่นก็สิไป ครับผม อันไหนก็ ครับผมครับ อ๋อผมผมมาเบิ่งงาน <laughs> น่ะลุงรปภเพิ่น เพิ่นน่ะ เพิ่นคิดว่าเป็นคนนอกยืนอยู่นี่เพิ่นเลยมาถาม ถือว่าแบบดีครับลุงรปภแบบถือว่าเป็นเป็น signature ของโรงแรมเลยเพราะว่าเป็นบริการดียิ้มแย้มแจ่มใสแบบทุกคนมานี่จะต้องประทับใจ นะครับ เออผมก็สบายใจอยู่นะครับเห็นเพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดงานดีเขาจังเนี่ยคันปกติเนี่ย คัน อ่า บ่เอาใจใส่เนี่ยสิบ่มีความรู้สึกว่าต้องย่างมาเบิ่งว่าเป็นไผ อยู่ทางหลัง อันนี้เพิ่นมาเช็คเพิ่นมาเช็ค แล้วก็ถ่ายรูปอัปเดตทุกชั่วโมงว่าโรงแรมนี่อหย่างบอแต่ละจุดเรียบร้อยดีไหมมันก็สิอัปเดตลงลงกลุ่มครับ กลุ่ม กลุ่มนั้นก็สิมีผมมีพี่โอมียามมีแม่บ้านครับงานแต่ละมือ นะครับแต่ละมือก็สิสรุปว่า วันนี้มีกี่ห้อง reception ก็สิสรุปว่ามีกี่ห้องมีปัญหามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างสิไหมครับ มีปัญหาอหย่างแน่ลูกค้าเยอะไหมลูกค้าคอม คอมเมนต์อะไรหรือเปล่า ลูกค้าตำหนิอหย่างบองสิไหมครับเขาก็มาสรุปในแต่ละวันทุกๆวันนะครับเราก็จะมีไลน์กลุ่ม ของของ เจ้าหน้าที่ของพนักงาน ป้ายชื่อร้านตัวภาษาอังกฤษ ไหมครับคุณบอยมันต้องครับเรายืนถ่ายรูป เนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปส่งงานทุกวันส่งอัปเดตทุกวัน เอ่อ พี่โอมันเป็นคนสัมผัสพนักงานครับบ่ว่าสิเป็นรปภแม่บ้านหรือ reception อย่างต่างๆมันบ่แม่นแค่ว่าทุกคนอยากมาเฮ็ดงานแล้วเขาสิรับเลยเนาะ มันก็มีสัมผัสอื่นๆต่างๆที่มันสิอยู่รวมกันเฮ็ดงานให้กันได้จังซี่ไหมครับ แล้วก็เฮ็ดได้อยู่นำกันแบบยาวๆได้จังซี่อืม คือล่าสุดเนี่ยคือผมสิเปิดคาเฟ่เนาะสิเปิดร้านอาหารหม่องนี้ อ่า จะเปิดร้านอาหารหม่องนี้ คนมาสมัครหลายครับประกาศรับแม่บ้านสองตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟห้าคนบาริสต้าหนึ่งเชฟสามมีคนมาสมัครเกือบสองร้อยแต่ว่าก็ต้องมื้อวานนี่เออมื้อก่อนเนี่ยสัมภาษณ์มื้อแรกบ่ได้จักคนเลย บ่ได้จักคนเลยคืออันนี้คือผมก็บ่ได้ยุ่งเนาะ บ่ได้ยุ่งเพราะว่าก็มอบหน้าที่ให้ให้ให้คุณโอเป็นคน เป็นคนจัดการนะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่ต้องทำงานแล้วก็ต้องดูแลต้องปกครองอยู่นี่เนาะก็ต้องเพิ่นก็สิมีแนวแนวทางของเพิ่น นะครับ เอ่อ ผมสิเว้าเรื่องเออใบประกอบการทุกๆอย่างครับ สิบ่ใส่เส้นเข้ามาบอยศิริชัยซึ่งถ้าใส่ก็ได้ครับเพราะว่าในจังหวัดในพื้นที่อันนี้เป็นบ้านเกิดผมเนาะผมก็สั่งสาธารณะประโยชน์หรือสั่งประโยชน์ให้คือผมก็ support ทุกๆทุกๆหน่วยงานเวลามีมีเพิ่นขอความซอยเหลือหรือสนับสนุนขอสนับสนุนอหย่างมากแต่แล้วก็เฮาก็ เอิ้นมาเป็นคนมีชื่อเสียงแม่นบ่ครับ คือถ้าเอ่ยจังเสียเพิ่นก็ซอยแต่ว่า โออ่ะเราเป็นคนที่บ่อยากเฮ็ดแบบนั้นก็เฮ็ดอหย่างที่มันตรงไปตรงมาจังซี่ไหมครับโดยเฉพาะเรื่องกระดาษเนี่ยมันจังแบบ มันจะบ่มีปัญหาที่หลังเอาที่มันชั่วเลยคันมันสิเกิดปัญหาไก่มันเกิดตั้งแต่เฮาเฮาดำเนินการตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ เพราะว่า น้องก็บอกว่าเออพี่เป็นคนมีชื่อเสียงด้วยแบบเออบ่ยามเวลาเขาเขาเช็คหรือเวลามีปัญหาอย่างเสียเราจะได้แบบสบายใจ ครับ